สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ มาครับ เอฟ ซี นี่ คุเนาะเอาไปใส่อะไรก็เป็นไปครับ เอฟ ซี ลองดูกันครับ เอฟ ซี นี่น้องไอเดีย แล้วก็ช่างพงเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ติก้อนหิน ข่าว ข่าวยายเนาะ ยาย ยายคน เป็นน้องสาวของแม่นะ ข่าวตรงนี้นะครับ โอ้เพิ่งจะดูน้ำใส่ ฝนเพิ่งจะตกหยุด ค่าน้ำก็แห้งแล้วเนาะครับพี่ซี นี่ครับ น้องไอเดียกับช่างพง เดินนำหน้า ส่วนผมเดินตามหลัง ก็ไปครับ ลุ้นกัน ว่าถือคุไปอะไรครับพี่ซี เห็นลงมาตรงนี้นะครับพี่ซี นี่ ห้วยนะครับพี่ซี ห้วยกระแสน โอ้ ป่าบอน บอนนี่คันนะครับพี่ซี บอนตรงนี้คัน ไว้ นี่ถึงแล้วนะครับพี่ซี มาลุ้นกัน มาหาอะไรครับพี่ซีพาผม เดิน ก็ เดินมาแค่นี้เหนื่อยแล้วเนาะ อะไรอะไร
ไปจากนี้ไปตรงนู้นนะฮะทุกท่าน
ไป มาหน่อยดิ มา ถึงจะถ่ายคลิปให้ ให้ พ่อเจ้าลง
เอาไหมหอยนี่อุ้ย
เอา
ลึกมากเลย เอาหอยนี่
เอาใส่คู่เลยนี่ครับ
เอาหอยนี่
นี่ลงไปแล้วครับไอซีดูนะครับจะลุ้น จะได้อะไร โอ้ไปยกตรงนู้นมา เอา เอาถอดหลักเลยนะครับไอซี ถอนขึ้นแล้วก็ยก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 มาเนาะ
เอาหอยนี่
หุย น้องไอเดียเก็บหน่อย
ตัวครับผม
ลงน้ำแล้ววะ เอ้า ลงน้ำแล้ว นะครับ โอ้ ใบตองบังเนาะใบกล้วยบังเนาะครับพี่ซีเนาะ เห็นแล้วเนาะ โอ้ ทำอะไรเนาะ สงสัย น้องไอเดียไม่ลงน้ำเหรอ
ไม่
น้องไอเดียไม่อยากลงน้ำ ไปไหมวันพรุ่งนี้ขึ้นไปเขา
ไม่ไปไม่ไป
ขึ้นไปอาบน้ำตก กูเหนื่อยเหรอ
อืม
โอ้ น้องไอเดียน้องไอเดียพูดว่าเหนื่อยนะครับพี่ซี ชวนขึ้นไปเล่นน้ำตก นี่ครับ โอ้ เอาเอาลูก
ต้องเอามาเดี๋ยวพอเอามาไม่ได้กิน
มันไม่ลงไม่ถึงน้ำหรอก นี่ครับ ปลาช่อนถูกปาก โอ้โอ้โอ้
ได้ป่ะพ่อ
ทำไม ดินแรงจังเลยเนาะ ถูกหรือไม่ถูกนะครับพี่ซี มาแล้วมาแล้ว ต้องได้เก็บกู้แบบนี้ตลอดนะครับพี่ซี ยาม สงสัยนะครับพี่ซี
สงสัยไม่โดน
<laughs> สงสัยจะไม่โดน ครับ ไม่เห็นปลาดินเลย
จะมีปลาช่อนเนาะ
มันยังไม่ลง
ดิ้นไหม
น้ำยัง ฝนยังเยอะอยู่ มิดชะม้อย
ได้ยื่นหรือเปล่านะ
ปลากระดี่ปลากระเดือด
โอ้
มาครับอีซี ถูกไหม
โอ้มันถูกกับปลากระดี
ถูกปลากระดี โอ้ย ถูกปลากระดีนะครับอีซี
หรือว่า มันถูกกับปลากระดี
ใส่ไหม
โอ้ย
กระเดิดบ่
ปลากระเดือด ปลายังไม่ลงนะครับไอซี ปลาขึ้นไป วางไข่แล้วก็มันก็ลงยังไม่ลงมาเนาะ โอ้ปลากระดีเนี่ยไปใส่เบ็ดปรากฏนะครับพี่ซี ก็ ต้องใส่ใหม่ ใส่อีกครั้งหนึ่ง เป็นวันสองวันนู่นก็ลงมายามค่อยลงมา
เนาะ
ดูเนาะ
อืม ต้องนานๆ
นี่ แค่วันเดียว แค่คืนเดียว นี่ครับ ทีนี้ก็ไป อย่าว่านะหัน หันปากมันเข้าหันปากขึ้น
ปากลง
หันปากลงบ่
อืม
โอ้หันปากลงนะครับ
พ่อบอกแล้วหันปากลง
เอาเถอะมาละเฮาทางเรือ
อืม มันมีงานอยู่ เอาครับ เอฟ ซี ก็ ไม่ถูกสักตัวนะครับถูกก็ถูกปลากระดีเนาะไม่เอาแล้วครับ เอาไว้ตรงนั้นแหละ เอาไว้เรียกเอาเพื่อนมันเนาะ นี่ครับไปแล้วนู่นเลย ไม่กล้าลงน้ำเนาะ เพราะว่าน้ำตรงนี้ ถูกต้นบอนนี้ครับพี่ซี โอ้คันคันคัน อาบน้ำ เสร็จฝาแป้งยังคันอยู่นะครับพี่ซีบอนตรงนี้ บอนคัน พ่อเจ้าก็ ชักหลักแล้ว อาครับ เอฟ ซี มาครับ อ่ะน้องไอเดียหยุดหน่อย เอา
โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
เอาครับนี่ครับดูต่อ นี่ โอ้ ได้จับแล้วหัก กอมา โอ้ นึกว่าจะได้ปลาครับ เอฟ ซี ได้หอยสามตัว ครับ ได้หอย ได้หอยสามตัว หอยก็ไม่ได้ถูกโง่โง่นะครับ เอฟ ซี ปลาถูกโง่สามสี่ตัว ปลากระดี ไม่เอา เอาไว้ให้ตรงนั้นแหละครับ เอฟ ซี
ไปก็จะไปกินส่วนเรือมันดิมันน้อย
อืม ไม่รู้จะเอาไป ทำกับข้าวแบบไหนนะครับ เอฟ ซี ปลากระดีสี่ตัวเอง เอาไป ปิ้งก็ปิ้งไม่ได้นะครับ ทอดก็ทอดไม่ได้มันน้อยเนาะ ครับนี่ เสร็จหรือยัง อืม อ่ะ นี่ครับไก่จะเสร็จแล้วเนาะ ก็มา อีกวันสองวันค่อยลุ้นกันนะครับ เอฟ ซี มาดูใหม่ ว่า
เนาะ
จะได้หรือไม่ได้
เรา ทิ้งไว้แบบนี้แหละ
<laughs>
ค่อยออกมายามเอา
เอาผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ